ช่วงนี้รายการของเราช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่าข่าวดาราเลิกกันเยอะมาก
เป็นไงคะ ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเพราะเรื่องอะไรความสัมพันธ์หรือเป็นเพราะอะไร
เพราะดวงดาว ดวงเปลี่ยนดวงมันเปลี่ยน
เป็นไงของมึงอัปเดตในแก๊งมึงนี่วันต่อวันเลยไหม
อุ้ยและแก๊งมึงอัปเดตด้วยดิ
คือก็รู้นะว่าพูดไม่ได้
ก็ยังจะพูด
ก็ยังจะพวกมึงอ่ะ ผีเจาะปากมาพูด มึงอะรู้เยอะอีฝน
ใช่ไอ้ฝนรู้เยอะจริงไอ้ฝนจริงๆนะมึงควรจะเปิดสำนักข่าวสักหนึ่งสำนักนะ
มึงอะไร
หรือว่าจริงๆแล้วมึงคือซอเจ็ดวะ
ไม่แข่งกับอีจันเลย
อีจันไร
แล้วตกลงข่าวมึงคือยังไงช่วยระบุเลยว่ามึงโสดหรือไม่โสด
ซุ่มแต่งงานข่าวดังชิบหาย
ไม่แล้วอีกสามปีที่กูได้ข่าวมายังไง
ข่าวดังมากแม่กูถามว่าพี่โอ๊ตแต่งงานแล้วเหรอบอกยังไม่ได้ว่าซุ่มแต่งงาน
ไม่ แล้วขอโทษพี่นักข่าวนะครับอยู่ดีๆนะเดี๋ยวเข้ามายื่นไมค์จะแต่งงานแล้วก็กูบอกอะไรอะไร
ทุกคนงงมาก
กูทำงานอยู่ทุกวันเพื่อนกูยังไม่รู้เลยนักข่าวรู้ได้ไงพี่เป็นเป็นพี่เป็นใคร
เออ เออ งงมากเขาเขาสุ่มเขาสุ่ม
เขาตอบ
แล้วเราเราเราแต่งไหมเราแต่งมาอะไร
ไม่เอา ไม่เลยตัดเลยไม่แต่งเลยแก่แล้ว
ถ้าสมมติมึงแต่งจริงๆนะกูขอเดี๋ยวกูจะเอาฟุตเนี้ยเอาไปออนในงานแต่งของมึงเป็น presentation แล้วกูจะเป็นคนพูดเองว่าอีดออีดอ
ไม่แต่งจริงๆ
ไหนบอกไม่แต่ง
ไม่แต่ช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวแขกรับเชิญของรายการเราก็จะมีหน้าตาที่มันเป็นดารงดารามาเยอะมากขึ้น
ก็อย่าเพิ่งบ่นนะบางทีดาราเขาก็มีหัวใจหัวใจแต่ว่าช่วงนี้ในในในช่วงในโซนโซนเนี้ยวันนี้เราจะยังไม่เป็นดาราเพราะว่าเราต้องกลับมาดูแลถูกชาวบ้านละ
ไม่เรา นี่คุณคำรณหว่างหวังศรีป่ะคะเนี่ย
คนกำลังหวังหวังอะไร
วันนี้ยังไงแขกรับเชิญเป็น
ทุกชาวบ้านของเราวันนี้เป็นไงคนคนนี้คือ
แต่งตัวให้เกียรติรายการมากกว่าพวกเราอีก
เขาแต่งตัว Met Gala มึงแต่งตัวมา Met การี
ไม่เอาดิอุตส่าห์แต่งตัวหล่อวันนี้
แต่เขามาสวย
เออ
นี่มีความรักเต็มไปหมด
เลย
แต่เขาว่าสวย
เลย
แต่เขามาสวยเลย
แต่เขาว่าสวย
แต่เขาสวยเลย
เขาเป็นแบบเน็ตไอดอลไหม
เขาเป็นหลายอย่างแต่ว่าเขามีเรื่องราวมาร้องทุกข์กับเราเกี่ยวกับแฟนของเขาที่ใช้กำลังและ power บางอย่าง
มึงจำได้ป่ะ
เหรอ
ที่เราเคยพูดในรายการเอาไว้ว่า
ว่า
เมื่อไรที่แบบว่าแฟนเราใช้กำลังกับเราอ่ะมันมีโอกาสอีกที่เขาจะใช้ทำทำอีกคือถ้าให้เราแนะนำอ่ะอันไหนที่มันเลี่ยงได้แล้วเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นอ่ะก็เอาออกมาเถอะ
ใช่
อืม
แต่ว่าที่เราเอามาคือเราเอาฝั่งกระทำมานะ
เราเอาฝั่งถูกกระทำอ่ะเอาเขามาคุยด้วยเลยเขาชื่อว่า
มึงไม่เอาเหยื่อมาวะ ลูกบอล
อะไรนะ
ลูกบอล
โอ้โห ลิ้นซื้อที่ไหน
เนี่ยตั้งแต่มีผัวฝรั่งนะแหมสำเนียงไอสัตว์
ลูกบอล
อาชีพเป็นบล็อกเกอร์
ไม่พี่ฝนหนูเป็นฟรีแลนซ์เดินแบบ แล้วก็ประกวดพวกนางงามเดินสายตามวงตามวัดนะพี่ฝน
โอเค
โปยเซียนตำบลอะไรก็ว่ากันไปประกวดโปยทรงโปยเซียนอ่าแล้วของหนูแบบว่าเหมือนเอาฟันมามาเหมือนในข่าวป่ะที่เอาไอ้เนี่ยเล็บเจลแล้วมาติดฟันอะ
อ่า
มีพี่ฝนมี
ฮะ
เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปเพราะว่านางงามเดินสายตามบ้านๆเนี่ยตังจะปูพวกวีเนียเนี่ยไม่มีแต่จะใช้เล็บเจลเนี่ยติดฟันด้วยกาวตาช้างและให้เพื่อนสวยและตัด
โอเค
เล็บเจลติดฟันเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมันขั้นไหนหรอวะเนี่ย
นี่ถอดมาเหอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่กูเขาพูดถึงนางงามแบบว่า
อ่ะก็ได้มา
บ้านๆหน่อยใช่ไหมเออ
มาห้า อ่ะมา
มาที่รักแนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องลูกบอลนะคะ
ลูกบอล
น้องลูกบอล
ลูกลูกอะไรลูก
น้องลูกบอลอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามตุลานี้ยี่สิบสามค่ะ
โอ้เพิ่งยี่สิบสามเองเพิ่งเรียนจบ
ค่ะ
เออไม่ได้เรียนจบ หนูจะพูดว่าหนูไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าหนูต้องออกมาเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทำงาน
ทำงานเลี้ยงครอบครัว
อ๋อ
เออ
ทีนี้งานที่หนูทำตอนนี้หนูทำงานอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็คือหนูจะมีถ่ายแบบ
อืม
ปีหนูก็กลับมาเดินสายเพื่อจะฝึกตัวเองไปลงมิสทิฟฟานี่
อ๋อโอเค
อ๋อ ไม่ทีนี้ทีนี้ที่หนูบอกว่าหนูเป็นเสาหลักอ่ะพี่อยากรู้ว่าไออาชีพที่เป็นนางงามเดินสายเนี่ย
และเออ มันได้ตังค์
มันได้ตังค์เยอะพอที่จะเราดูแลครอบครัวได้เลยเหรอ
มันก็ได้ตังค์เยอะครับพี่ มันก็ถ้างานไหนเราได้เยอะหรือเราได้รางวัลเยอะเราก็เอาส่วนนั้นไปให้ครอบครัวด้วย แต่หนูอ่ะก็จะทำงานเสริมต่างๆไปช่วยครอบครัวอีกทีนึง
อืม อ่า
ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนางงามเวลาเขาประกวดเขาได้เงินเขาได้เงินแบบเวทีประมาณเท่าไหร่คะ
มันแล้วแต่อะพี่มันก็คือว่ามันจะมีเซตแบบว่าอ่ะบางทีหนูไปประกวดตามเกาะหรือประกวดเกาะสีชังอย่างเงี้ยก็ที่หนึ่งก็คือเจ็ดพันที่สองห้าพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ตำบลเขาจะให้อ่ะค่ะ
อืม แต่ว่ามันก็คือเหมือนแบบเราก็จะต้องเก็บสะสมไปตามเวที
หนู เจ็ดพันค่าเรือข้ามไปเกาะสีชังพร้อมกับทีมงานหนูอะและพอหนูประกวดได้ใช่ไหมเจ็ดพันหนูต้องแบ่งให้ไอคนที่พาหนูไปอีก
ก็คือมันทำด้วยใจอะพี่โอ๊ตมันได้มีแบบมันทำอะไรสิ่งที่ได้ด้วยใจอะมัน
อ๋อ
เขาเรียกว่า
ไม่ที่ที่ถามนี่คือพี่ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าพี่ถามเพราะว่าความเป็นห่วงพี่อยากรู้ว่ามันสามารถเลี้ยงชีพได้ไปแบบยาวๆจริงๆเหรอ
เหมือนมันเริ่มเล็กๆน้อยๆเออ
มันก็มันก็เลี้ยงได้ค่ะเพราะพวกพี่นางงามหลายคนเขาก็
เลี้ยงชีพด้วยวิธี
เลี้ยงชีพด้วยการประกวดเหมือนกันเดินสาย
โอ้เหรอ
อ่า
ประกวด
ไอ้ที่นี่ความรู้ใหม่นะ
เอาไม่
แต่แต่หมายถึงว่าประกวดเองไม่ได้มีสปอนไหมคะ
บางคนก็มีสปอนหนูก็มีสปอนบ้างบางทีก็จะเขาก็จะช่วยหน่อยแต่ถ้างานไหนไม่มีสปอนก็ต้องออกทุนตัวเองเพื่อไปประกวดเพราะอยากไปประกวด
อ่า
อ๋อโอเคโอเค get ละแต่ว่าประกวดมันก็คือหนึ่งคือเราเก็บโปรไฟล์ด้วย
ใช่ค่ะเก็บโปรไฟล์
ทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็เอายอด
ใช่ค่ะ
follow เรายอดคนรู้จักเราเนี่ยไปขายลูกค้าเพื่อจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่อไปด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
โอเค
อ่ะ เล่าเรื่องวีเนียแบบแปลกแปลกแปลก
มันไอไอเล็บเจลแปะฟันนี่มันเกินจริงไหมลูก
มีค่ะมีค่ะก็คือว่ามันจะมีนางงามแบบพวกแบบเด็กๆน้อยเขาไม่มีตังค์ทำวีเนียใช่ไหมคะก็คือ
เหรอ
เอออยากรู้
เออ
เขาก็จะเอาเล็บเนี่ยมาแปะฟันแปะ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 แล้วก็ตะไบให้มันเหมือนฟันแบบนี้ค่ะพี่ปีนี้เนี่ย
แบบเรื่องราวแปลกๆอ่ะ
เออแล้วแล้วหมายถึงว่าไอ้เล็บเจลอ่ะบางทีมันก็มาแบบใสๆใช่ไหมมันก็คือมาทาสีขาวขาวเหรอ
อะไรแบบนี้
ใช่
ใช่
อุ้ย แล้วแล้วแล้วก็มันจะมีความโค้งของเล็บเนอะถ้าใครได้เห็นภาพเล็บเจลเนอะแล้วก็โบกไปเลย
มันก็จะขาวกว่าฟันวีเนียเลย
กูอ่ะกูเคยไปร้านทำเล็บนะเขาต้องเอาไอ้ ยู วี อ่ะ
อืม
ที่เราสอดมือเข้าไปอ่ะเพื่อให้กาวมันติดถูกป่ะ
อ่า ใช่
งี้ก็ต้องเปิดแผง ยู วี แล้วจ่อฟันอย่างเงี้ยเหรอให้กาวติดเงี้ยเหรอ
กาวตาช้าง
แต่ฟันเรามันเปียกนะ
เขามีวิธีของเขาพี่โอ๊ต
ก็คือเช็ดก่อนไงเหมือนทำเล็บเจลแหละก็คือต้องทำให้มันแห้งให้มันแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยติดลงไป
มีอะไรแปลกๆไหมอยากรู้แบบที่แบบแบบพวก
ครีมที่ทาตัวเต่า
ดีไอ วาย พวกดี ไอ วาย อ่ะ
ตัวเบเยอร์เบอร์หนึ่ง
ขาวขนาดไหน
ขาวเหมือนกระดาษ
สีเบเยอร์
สีเบเยอ
สีจริงๆเหรอ
ร์
ไม่สีแต่เดี๋ยวหนูหนู
อ๋อเป็นครีมเป็น
เป็นครีม
เป็น
ครีม
เป็นครีมเหมือนรองพื้นนี่แหละแต่ว่า
ครีมแต่ ใช่ค่ะ
กูตกใจกูนึกว่าใช้เบเยอร์จริงไอ้เหี้ยคือถ้าสมมติว่าเล็บเจลมึงแปะฟันได้อะสีเบเยอร์ทาตัวไอ้สัตว์เริ่มปกติแล้ว
เบอร์หนึ่งไปเลย
เออแล้วก็ใส่น้องสูงสุดเท่ากี่กี่ตัวกี่อัน
ใส่น้องอะไร
อ๋อเต่าเต่าเขาเรียกว่าเต่า
เต่าอะไร
อ๋อใส่เต่าสะโพกใส่น้องใส่น้องเต่าเขาเติมให้มันมี
สะโพก น้องโพกก็แบบ
curve ไง
ไม่ได้ติด
อ่ะโชว์ดิโชว์วันนี้หนูใส่น้องมากี่ตัว
ใส่มาตัวเดียว
เอาเอามึงก็ใส่ด้วยเหรอวันเนี้ย
หนูก็ใส่นี่ไงนี่ไง
เพื่อให้มันมี curve
เนี่ย
เนี่ย
ไหนไหนพี่จับ
ขอพี่พี่พี่ขอโทษขอโทษนะครับ
อ๋อมันเป็นกางเกง
ได้ได้
ขอโทษนะ
ใช่ไหมมันเป็นกางเกงเนาะ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กางเกงค่ะพี่โอ๊ตอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นกางเกงมันเป็นกางเกงเหมือนสเตย์
กางเกง
ใช่ค่ะก็คือ
แต่ว่ามันจะป่องๆตรงสะโพก
แต่บางคนเขาก็เลือกไปฉีดเลยฉีดเลยแต่มันจะเจ็บ
ใช่ ใช่ค่ะ
เคยใส่เยอะสุดกี่ชั้น
เจ็บมาก
หนูใส่เยอะสุดประมาณสามชั้นชุดไทยอ่ะพี่โอ๊ตแต่แบบว่าแบบ
ให้มันมี curve
มันให้มี curve แบบเป็นหุ่นแบบนางงามแบบให้เห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้โหกว่าจะเป็นนางงามไม่ง่ายนะ
มาทุกชาวบ้านวันนี้เขา
ทุกชาวบ้านมาร้องสิเขาบอกว่าหนูเนี่ยคือเหยื่อของการกระทำรุนแรง
ก็คือว่าจากในเกี่ยวกับพวกวงการราชการนี่แหละค่ะ
อ่า
แต่เขายังเป็นนักเรียนอยู่
นักเรียนเตรียมนักเรียนเตรียม
โอเค โอเคไม่ได้เป็นทุกคนแต่หมายถึงว่าคนที่เขาเจออ่ะคือดันเป็นนักเรียนเตรียมคนแรกเลยป่ะนั้นคือแฟนคน
อ่า อืม
อันนี้คือถ้าหนูนับเป็นแฟนคือนี่คือคนที่สองของหนู
แรกไหม
อืม
อืมแต่เป็นคนที่ทำให้เราจำสุดๆเลย
จำค่ะจำจำจนถึงจำถึงตอนนี้เลยก็
แล้วไปเจอกันยังไงครับ
อืม
ก็คือเจอจากการว่าหนูไปขอผัวมาจากยายแฟก
ตอนหนูขอหนูขอว่าไง
ก็หนูไปทำจมูกมาใหม่หนูก็ไปบนแล้วก็บอกว่าถ้าเดือนตุลาวันที่หนึ่งเนี้ยถ้าหนูไม่มีแฟนเลยอ่ะหนูจะขอตลอดชีวิตจนกว่าหนูจะเจอคนที่ใช่แล้วหนูก็บอกว่าถ้าจะคนนั้นที่จะมาก็ขอให้เขาดีแล้วสุดปุ๊บก็เจอเลยวันที่หนึ่ง
เออ
ไม่แต่ว่าหนูบอกขอให้เจอคนที่ดีแต่คนนี้เขาซ้อมหนูหนูกลับไปไหว้ด่าอย่าด่าแม่เขาไหม
ไม่ไม่ด่าก็คือมาพร้อมกันเลยสองคนแต่อีกคนหนึ่งหนูไม่ได้เลือกอีกคนหนึ่งคือดีมากดีดีมากเลย
เออ มันเหมือนแบบมันไม่ตอบโจทย์มันไม่ bad อ่ะเอ้ยเราชอบ bad bad
ใช่ ก็คือคนที่หนูชอบก็คือสเปคหนูเลย
อ่าโอเค โดนอะไรบ้างยังไงบ้าง
เจอวันแรกก็จับไปเลยว่าเขาเป็นคนอื่น
หนูจะพูดว่าจับว่าเขาเป็นคนอื่นไม่ได้เพราะว่าเจอกันมาแรกมันยังไม่ได้คบกันไม่ใช่หรอ
ก็คือก็เหมือนคุยมานานแล้วค่ะพี่โอ๊ต
แต่ยังไม่ได้ตกลงคบกันหรือตกลงคบกันแล้ว
คบแล้ว
อ๋อ
ก็คือตอนนั้นเขาคุยอยู่ประมาณสองสามคนแล้วหนูก็คือชอยคือแฟนเขา
อืม อืม
อืม
แต่คือเขาจริงจังกับหนูที่สุดแล้วเขาก็พาหนูไปบ้านเขาพอบ้านเขาเสร็จปุ๊บครอบครัวเขาเหมือนไม่ชอบหนู
อืม อืม เออ
อืม
ก็ไล่ส่งซวยหนูกลับบ้านเลย
เออ
เสร็จปุ๊บหนูก็แอบคบกันมาเรื่อยๆๆๆ
อืม
จนมาถึงวันที่สามสิบเอ็ดเขาก็หาเรื่องทะเลาะกับหนูเพื่อเขาจะโทรกลับไปหาแฟนเก่า
อืม
เสร็จปุ๊บหนูก็จับได้ว่าเขากลับกับแฟนเก่าเขา
โอเค
หนูก็บอกเลิกเขาแล้วเขาก็แบบไม่นู่นนี่นั่นแบบพี่นี้
อืม
feel แบบเด็กอะอยู่ในโรงเรียนปุ๊บก็แบบเป็น
อืม
feel แบบไม่เอาอะไรเลยทำอะไรเข้า
อืม
อืม
ของแบบโมโหกับหนูแบบทะเลาะกับหนูโมโหหนูปุ๊บพี่นิกนึกถึงแบบตู้เหล็กใช่ไหมคะพี่โอ๊ตโต๊ะเหล็ก
อืมค่ะค่ะค่ะ
ต่อย
ต่อยโต๊ะเหล็กเลยเหรอ
ต่อยโต๊ะเหล็กทุบโต๊ะเหล็กเวลาแบบไม่พอใจหนูหรือแบบว่าหนูจับเขาได้ว่าเขาโกหกอย่างเงี้ยเขาจะไม่พอใจเขาจะทุบ
อืม อ่ะแต่ถ้าสมมติเขาทุบของทุบอะไรมันยังไม่ถึงตัวเราถูกปะ
ใช่อันนี้คือสำหรับเขาที่เขาเป็นอยู่
อืม
เออเออ
เขาทำไม่เห็นแล้วหนูว่าจะทำอย่างนี้ได้ไหมไม่ชอบเสร็จปุ๊บเขาก็ขอหนูกลับมาอ่ะหนูก็ให้กลับมาพอกลับมาเสร็จปุ๊บคือหนูว่าจะไปนัดไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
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 เพื่อนแล้วที่เชียงใหม่แล้วเขาอะก็บอกว่าไม่ให้หนูมาคือหนูนัดเพื่อนโอเคไม่ไปก็ได้ไม่ตัดปัญหาไม่ทะเลาะ
อืม อืม
อืม
เสร็จปุ๊บก็มีรุ่นน้องหนูที่อยู่โรงเรียนนั้นส่งมาให้ดูว่าคนของหนูไปยุ่งกับกระเทยคนอื่น
อืม อืมโอ
ก็คือเท่ากับ้ว่าเราจับได้แล้วนะ
จับได้ในรอบที่สองแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ยุ่ง
เออ อืม อืม
พี่นี้คนถ่ายรูปอยู่อย่างเงี้ยจะบอกว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นกระเทยได้ไงทั้งทุกคนหัวเกรียนล้วนหมดที่นั่นก็ผมยาว
อืมอืม
แล้วบอกกับหนูว่าไม่รู้ไม่เห็นหนูบอกว่าจะไม่เห็นได้ไงเพราะในเมื่อกระเทยอยู่นี่แล้วชี้อย่างนี้ก็ต้องรู้ว่าเป็นกระเทยสิ
อืม ในกลุ่มของนักเรียนถูกไหมล่ะมันก็เห็นชัดว่าเนี่ยคือกิ๊กคือมึงต้องมีอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
แน่
ไม่มีอะไร
เฮ้ยมึงมึงเปิดรูปเหรอมึงเปิดรูปหลักฐานเลยเหรอ
หลักฐานให้ดูเลยอย่างเงี้ยพี่นี้อย่างเงี้ยแล้วก็หนูว่าแบบไม่ใช่อย่างเงี้ยพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยเขาอยู่เนี่ยใช่ไหม
ๆอ๋
อันนี้ผมยาวเหรอ
ใช่ผม
สำหรับพี่อันนี้ผมสั้นนะ อันนี้ผมเกรียนอันนี้ผมสั้น
ก็หมายถึงว่าถ้าเขาอยู่ใน
อันนี้ผมยาวอันนี้ผมล้านอันนี้ผมล้าน
เออ ถ้าจะให้พี่โอ๊ตเข้าใจก็คือนักเรียนเตรียมอ่ะก็คือหัวเขาก็จะเกรียนหมดเลยใช่ไหมคราวนี้พอมันมีคนหนึ่งที่แบบสมมติผมปกติอย่างเงี้ย
อ่า อืม
มันก็เอะแหละมันมีความเอะแหละแปลว่าก็คือจับได้เท่ากับว่าจับได้
อ่า
จับได้แล้วเขาก็โกหกหนูแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็มาหาหนูที่บ้านหนูก็ได้เคลียร์กับเขาแบบว่าเออทำอย่างเงี้ยไม่โอเคเลยนะ
อืม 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 เออเออ
แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มแบบโมโหหนูกระทืบเขาลงแบบใส่อารมณ์ใส่หนู
เออเออ
แล้วก็เหมือนว่าเขาเผลอต่อยจมูกหนูเผลอ
หนูใช้คำว่าเผลอต่อย
หนูไม่รู้ว่าเผลอไหมแต่คือพี่นี้แบบจมูกมันบวมมันบวมแบบแสบอะไรอย่างเงี้ยพี่นี้แล้วแบบ
อืม
มันดูรูปแล้วไงมันก็ไม่ใช่สิวอะ
ไม่แต่มันไม่ได้แต่ว่ามันไม่ได้เผลอ
แต่เขาก็ชอบพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมีครั้งที่สองไหม
ไม่มีแต่เขาจะแต่เขาจะเป็นการที่แบบใส่อารมณ์กับข้าวของ
ออกครั้งเดียว
โอเคมันเราก็เลยกลายเป็นเรากลัวไปแล้ว
มากกว่า ใช่หนูกลัวไปแล้วคือแบบ
ทำลายข้าวของไม่แล้วสุดท้ายที่มันมันเลิกแบบเลิกกันขาดเพราะว่า
กับเขาว่า เลิกเพราะว่าครอบครัว
ครอบครัวเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบหนู
ก็คือว่าเหมือนมีคนคนหนึ่งในครอบครัวแบบไม่ชอบหนูอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบเหมือนเขาก็พูดในครอบครัวก็คือทุกคนก็เลยไม่ชอบหนูไปเลย
ไปบิวว่าไม่ให้ไม่ชอบหนู
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นแล้วคือก่อนที่หนูจะเลิกกันก็คือทะเลาะกันอยู่แล้ว
อืม
อ่ะหนูไปส่งอ่ะพี่คือมันดึกประมาณสองสองทุ่มแล้วอ่ะ
อืม
หนูไม่มีรถกลับบ้านอ่ะคนเป็นแฟนอ่ะพาเราไปนอนบ้านหรือเปิดห้องเรานอนหน่อยได้ไหมไม่ก็คือกลับบ้านเลยทิ้งหนูไว้หนูก็ต้องเหมารถตู้กลับชลบุรี
คือคือเขาไม่ take care นั่นแหละเรียกง่ายๆไม่ take care คือแบบทิ้งทิ้งขว้างๆเรา
ใช่
แล้วก็โดนถ่าย sex phone กับคลิป
หรือพูดง่ายๆก็คือเขามาหาหนูทุกอาทิตย์น่ะเขาแค่มากับหนูเฉยๆอะไม่ได้รัก
อืม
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 เพราะว่าหลังๆมาปุ๊บเริ่มขอหนูถ่ายคลิป กลับบ้านปุ๊บคอ sex phone อยู่
แล้วหนูก็ให้ถ่ายเหรอ
feel หนูแบบให้มันจบๆไปอ่ะเพราะหนูก็รำคาญแบบเขาเป็นเด็กอะพี่ความงอแง
พี่โอ๊
ไม่ไม่ไม่
ของเด็ก
ตมองมองเห็นว่าเป็นไง
ไม่แต่ว่าแต่ว่าคือคืออย่างนี้ไอการถ่ายคลิปเนี่ยมันต้องเป็นยินยอมกันทั้งทั้งสองฝ่ายถ้าสมมุติว่าหนูยินยอมอ่ะแล้วเขาไม่ได้เอาไอ้สิ่งเนี้ยมาขู่หนูอ่ะ
สองฝ่าย
เขาไม่
อันนี้ก็ถือว่าโอเคมันก็คือเป็นเรื่องรสนิยมไม่ว่ากัน
หนูก็ไม่กลัวนะขู่ก็ขู่หนูก็ดังเชิด
อ้าวไอสัตว์
ไม่พี่โอ๊ตก็คือว่ามันก็มีเขาเขาก็เขายังเรียนอยู่ไงหนูเขานอกแล้วหนูไม่ได้เสียหายนี่เขาก็เสียหายว่าเขาทำตัวของเขาเอง
อืมแล้วก็มีอะไรอีก
ไอ
ก็คือว่าเขากลับบ้านวันนั้นที่เขาทิ้งหนูรถตู้ใช่
อืม
อืม
ไหมแล้วหนูก็ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเขาก็หายจากหนูไปเลยพักหนึ่ง
อืม อืม
อืม
หายไปสามสี่ชั่วโมงเลยปุ๊บเขากลับมาเขากลับมาแล้วเขาคุยกับครอบครัวอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหายไปพักหนึ่งกี่วัน
สาม
สามสี่ชั่วโมง
เขาเหนื่อยป่ะเขาหลับป่ะ
ไม่ใช่พี่นี่เหมือนแบบเป็น feel แบบเขาโมโหหนูแล้วแบบ
ไม่คุยด้วย
ไม่คุยแล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านจนครอบครัวเขาได้ยินก็เลยมาเข้ามาคุยกับเขา
เออ เออ ว่าเกิด
และ
เออ
อะไรขึ้นนู่นนี่
ใช่ใช่แล้วเหมือนก็เธอก็ feel ทักไปหาเขาแบบอยู่ในอะไรเหมือนตามเขาเพราะว่าเขาเป็นคนแบบอย่างเงี้ยตลอดพอเราปุ๊บหายหายเสร็จปุ๊บโทรมา
โอเค อืม อืม
เออ
พูดกับหนูว่ามีอะไรจะเคลียร์กับครอบครัวเขาไหมหนูก็ถามในสายว่าเคลียร์อะไรอ่ะ
อืม
พักพักครอบครัวเขาก็พูดขึ้นมาว่าอะไรจ๊ะหนูก็บอกอะไรคะ
อืม
พักเขาบอกมีอะไรก็พูดเลยหนูก็พูดไปเลยไม่ชอบที่หนูเป็นกระเทยใช่ไหมคะ
อืม
ก็นั้นเขาก็ใส่หนูเป็นชุดเลย
ด่าทำไมอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าเขาด่าหนูทำไมก็คือเขาก็พูดทำนองแบบว่าผมไม่ซีเรียสนะครับที่แบบว่าคุณจะเป็นกระเทยแต่ขอให้จบกับลูกเขาเพียงเท่านี้
คืออย่างนี้จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้กะว่าจะหักกันหรอกแต่ว่าพอลูกอะโวยวายทุบๆๆๆพ่อแม่เลยเข้ามาอาจจะถามว่ามึงเป็นอะไร
อืม
เพราะว่าลูกผู้ชายคนนี้เวลาโมโหก็คือทุบบ้าน
นึกออกไหม
แต่ว่าปัญหาคือต้นเหตุไม่ใช่เขา
ใช่
เขาทะเลาะกันน่ะแล้วลูกมึงไปทุบอะคุณต้องไปบอกลูกคุณคุณจะมาด่านี่กันได้ยังไงนี่ก็ไม่เกี่ยวกันคนมันรักกันน่ะมันจะเลิกกันไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรอะมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ถ้าลูกของคุณไปทำลายข้าวของอะ
อืม อืม ตอนนี้ต้องสอนลูก
ต้องสอนลูกตัวเองไม่ใช่ไปด่าบุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นเขาไม่ได้ไปบังคับให้ลูกคุณไปทุบเราเราเราคิดกันง่ายๆนะวันนี้สมมติเป็นลูกกูอะลูกกูเป็นแบบเนี้ยแล้วถ้าวันนึงกูไม่อยู่อะลูกกูก็จะไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกนะ
อืม
ถ้ากูไม่รู้จักสั่งสอนในวันที่กูยังมีชีวิตอยู่ให้ลูกกูเป็นคนดีอะ
อืมอืม อืม
ไม่งั้นนี่คือลูกกูจะกลายเป็นภาระสังคมนะเพราะว่าวันนี้เขาทำลายข้าวของใช่ป่ะข้าวของเสียหายนี่คือกูมองว่าไม่ดีแล้วนะ
ในบ้านอ่ะอันนี้คือในบ้านนะนี่ในบ้านตัวเองนะ
ไม่ในบ้านก็ไม่ควร
อืม
ถ้าวันหนึ่งในอนาคตล่ะมันมีโอกาสที่จะทำร้ายคนอื่นมีโอกาสที่ขับรถอยู่แล้วโมโหแล้วหยิบปืนขึ้นมายิงคนอื่นล่ะ
อืม
นั่นแสดงว่าคุณไม่มีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์เลยฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสอนลูกของคุณ ให้รู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ว่าจะโกรธขนาดไหนอ่ะก็อย่าไปทำคนอื่นเดือดร้อนแต่สิ่งที่คุณทำคือคุณไปด่าบุคคลที่สามไงมันไม่ถูก
แต่ ใช่แต่เนี้ยที่เล่ามาทั้งหมดอ่ะพี่คิดว่าเป็นโชคดีของหนูแล้วด้วยซ้ำที่ที่เราไม่ต้องเจ็บปวดกับเรื่องตรงนี้แล้ว
อืม
คนอาจจะมองว่าทำไมหนูต้องยอมกับผู้ชายคนนี้หนูยอมรับนะว่าหนูโง่โง่ในเรื่องความรักเพราะมันอยู่ที่ว่าใครจะรู้สึกกับใครมากกว่าแค่นั้นเองก็คือเป็นหนูไง
อืมอืม ที่รู้สึกกับเขามากกว่า
ที่รู้สึกเขามากกว่าหนูเลยเสียใจที่สุด
คือตอนนี้หนูหลุดออกมาแล้วเนี่ยหนูก็จำเรื่องนี้เป็นบทเรียน
ใช่ใช่
หนูหนูจำหนูหนูจำ
เวลาหนูเวลาหนูจะมีแฟนใหม่อ่ะ หนูก็ดูให้มันดีหมายถึงว่า
อืม
พอหนูเห็นว่ามันมีทรายบางอย่างที่มันจะเกิดแบบนี้กับหนูแล้วอะก็รีบออกมาซะ
อืม
ตั้งแต่ต้นลมอย่าให้มันบานปลายจนถึงขนาด
ใช่
คบกันพอวันนึงคบกันแล้วเนี่ยมันจะมีข้ออ้างเราจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองว่าเรารักเขาเราคิดว่าเขาจะเปลี่ยนได้เราคิดว่าจะนู่นมันเราจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ที่มันหลุดมาแล้วเนี่ยให้มันจบไปแล้วก็อย่ากลับไปอีก
ใช่ อืม
อ่ะมาพูดถึงสเปคหน่อย
หนูเป็นคนชอบผู้ชายคิ้วเข้มตาโตมีหนวดแต่ถ้าเห็นแล้วถ้าหนูชอบเลยปุ๊บต้องหัวเกรียนเท่านั้น
อืม เหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่หนูไม่รู้ว่าหนูชอบแบบพวกทหารตำรวจพี่มันรู้สึกแบบอุ้ยมันดูแบบหนูเป็นตัวเล็กน่ารักอย่างเงี้ยพอเห็นปุ๊บชอบเลยปุ๊บนะหนูจะไหลทันทีเลยชอบมาก หนูชอบสุดๆเลยแบบหัวเกรียนนะพี่โอ๊ต
มันมันแบบมันมันเหมือนแบบรู้สึกเขามีอำนาจอย่างเงี้ยหรอ
เท่เหรอมันเท่
อุ้ยพี่นี่ถ้าหาผู้ชายที่เป็นตำรวจทหารคบกับเธอแล้วเปิดตัวมันยาก
อ่า
อ่ะเราเปิดตัวก็ดูอ่ะเราเป็นตัวแม่เลยสวยเลย
เอ่อความรู้สึกของเราความรู้สึกของ
อ๋อ
ใช่มันรู้สึกสวยเลยแบบว่ามันผูกแบบผู้ชายพวกนี้ที่เขาแบบเขาอาจจะโดนเพื่อนล้อแต่เขา
เรา เออ
อืม
จับมือเราปุ๊บแล้วชอบเราคือปึ้ง
แม่งดูกูชนะกูชนะ
สวยทำไมก็ปวดฉันเปิดตัวฉันอย่างเงี้ย
อ่
อ่
หนูชอบอะไรอย่าง
า
า
นี้
ก็แปลว่าอาชีพเนี้ย
อ่ะชอบชอบชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
ก็ได้หมดแต่ตอนเนี้ยหนูขอใครก็ได้ที่เขารักหนูแล้วรักที่ตัวหนูเป็นแล้วครอบครัวเขารักหนูแค่นั้นหนูขอแค่นี้พอตอนนี้
โอเคแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอหัวเกรียน
แล้วไม่ครอบครัวเหมือนเดิม หัวเกรียนได้คนปกติได้
อ่าแบบทรงผมแบบพี่โอ๊ตได้ไหมอ่าพี่โอ๊ตได้ไหม
ได้หนูชอบหมดอะ
เออ
แต่ขอถ้าหัวถ้า
ของพี่ไม่ได้หัวเกรียนของพี่หัวล้าน
แปลว่าหนูชอบขับรถผ่านด่านบ่อยๆเลยเพราะตรงด่านเนี่ยหนู happy มาก
ชอบหนูก็แบบคุณตำรวจค่ะอย่างเงี้ยคุณตำรวจค่ะอย่างเงี้ย
จับหนูหน่อยค่ะ
มีอะไรอีกที่อยากได้
มีสเปคมีอะไรอีก
ไม่มีหนูก็แค่ชอบแค่เนี้ยหนู
แค่นี้เลย
หนูแค่ขอคนที่เขารักหนูแล้วตัวตนของหนูแล้วครอบครัวเขารักหนูก็พอแค่นั้นพอเลย
อืม
ข้อดีข้อเสียหน่อย
อ่ะข้อดีข้อเสียหน่อย
ข้อดี
ข้อดี
ข้อดี หนูเป็นคนพูดเก่ง
ใช่นี่เขาเล่าเป็นวรรคเป็นเวรกูยังไม่ถามอะไรเขาเลยนะเขาก็เล่าเออ
หัวไวอ่ะเป็นคนหัวไวแบบพูดเก่งแล้วก็ดูแลตัวเองดีเพราะเขาเป็นสายประกวดไง
ใช่
ฉะนั้นถ้าดูแลตัวเองดีเมื่อไหร่ที่มีแฟนเขาจะดูแลแฟนเขาดีด้วย
อ่า
ใช่ใช่หนูมีแฟนปุ๊บเวลาหนูมีงานหรือไปไหนจะเอาเขาไปด้วยตลอดให้เขาได้ทำงานกับหนูและเขา
อืม
อืม
ก็ได้ตังค์กับหนูรู้สึกว่าเป็นแฟนกันก็ต้องช่วยเหลือกันนะให้ได้นิดหน่อย
อืม อ่า
แล้วก็ปล่อยแฟนด้วย
ใช่หนูเป็นคนปล่อยแฟน
ไม่ตามไม่จิกเหรอ
ไม่ตามพี่นี้ปล่อยไปไหนมึงไปเลยแค่หนูถามว่าไปอีนี่มาใช่ไหมแค่ตอบว่าใช่ก็คือหนูจบคุยคนนี้ใช่ไหมจบแค่คุยกับหนูตรงๆหนูชอบคนตรงๆ
อืม
ถามแล้วตอบคือจบมันจะได้ไม่เครียดต่อ
ทำอะไรก็ได้แต่มึงอย่าโกหกกูนะกูขอแค่นี้
ใช่เพราะหนูไม่ชอบผู้ชายโกหกเลยแต่หนูเจอตลอด
อืม อืม
มีข้อดีอะไรอีกคะผิวสวยผิวสวยมาก
เออ
ผิวสวยมาก
แล้วก็น่าจะเป็นคนขยันแหละมีงานอะไรทำหมดอืม
ใช่หนูทำหมดหนูไม่เกี่ยงงานได้น้อยได้มากหนูไปหมด
อืม
อ่ะข้อเสียไหม
ข้อเสีย
ข้อเสีย
หนูเป็นคนขี้วีนแล้วก็ปากเร็วหนูชอบพูดคำหยาบกับเพื่อนไงแต่ผู้ชายบางคนที่เขาเขาจะคิดว่าแบบหนูด่าเขาหรือเปล่าจริงอะหนูพูดเล่นกันเฉยๆแต่เขาก็จะมองว่าแบบหนูไอ้นี่
อืม อืม
อ๋อไม่
อ่า
เขา
ว่าเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
มันก็อาจจะมีผลกับผู้ใหญ่ที่แบบ
เขาไม่เก็ต
สมมติเขาเออ
อืม
ใช่หนูว่าเขาน่าจะไม่เก็ตเพราะลุคหนูก็เหมือนกะหรี่สูอยู่แล้วถ้าเขามองหนูครั้งแรก
เออ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
แต่แบบปกติชีวิตหนูปกติไงอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองหนูว่าอีเด็กคนนี้มันอะไรแบบไม่น่ารักจังเลยแต่
อ่า
อ่าอ่า
พอเจอหนูจริงเขาอาจจะ อ่ะรักหนูเพราะว่าแบบคนที่เขาเจอหนูรู้จักหนูแล้วเขาจะรู้อ๋อเด็กคนนี้ไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดนี่
อ่า อ่า แค่แบบเหมือนเป็นคนปากไว
ใช่คนเราชอบมองหนูว่าแบบหนูเป็นเด็กที่ไม่น่ารักจากภายนอกจะคนชอบมองภายนอกหนูก่อน
เฉยๆอ่า
มีมีข้อเสียอะไรอีกมีข้อเสีย
เออ
ก็เสร็จแล้วก็เป็นคนแบบรักมาก
อะไรอีก
ใช่หนูเป็นคนรักมากทุ่มทุกอย่าง
ทุ่ม อืม
ก็ไม่มีอะไรอ่ะเขาหนูเป็นมนุษย์
มนุษย์มนุษย์ปกติ
ธรรมดาคนหนึ่งที่อยากมีความรักที่มันดีๆเท่านั้นเอง
ใช่หนูก็อยากแบบมีความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเจอบอลที่ไหนอะไรยังไงอ่ะ
เออ
เจอหนูได้ที่บางแสนเลยร้านเหล้า
หนูคือเด็กบางแสนเหรอ
หนูเด็กศรีราชาหนูเออหนูชอบไป
อ๋อเด็กศรีราชา
อ๋อ
เที่ยวบางแสน
หนูเที่ยวร้านไหนบ้างร้านไหนบ้าง
ร้านอะไร
ร้านร้านวับบางแสนกับเบอร์ด็อกถ้าใครจะเจอหนูก็คือจะเจอหนูบนเวทีไม่แน่ก็
โอเค หนูไปทำอะไรอ่ะ
หนูเต้นอยู่บนเวทีแม่ก็ร้องเพลงอยู่บนเวที
ข้อดีของมึงอีกกูรู้อะไรอย่างหนึ่ง
เออ อะไร
มึงแรดกูชอบ
เออ
ใช่หนูชอบหนูหนูหนู
ชอบมาก
สาย entertain
แรดหนูไปใส่ทุกคนหนูชอบเต้นให้ทุกคนขำชอบทุกคนก็น่ารักก็หนูก็อุ้ยเต้นเชอะ
อ่า
อ่
เชอะเชอะเชอะรูดทรงรู
อ่
า
ดเสาเต้นเกาะกลางถนนพวกหนูก็ทำแล้ว
า โอเค
อ่า
ถ้าอยากเจออะทักมาหาหนูดีกว่า
โอเค
อ่า ดี เอ็มมาดีกว่า
จบ
โอเ
ดี เอ็ม
เพราะ
ค
ไอ จีชื่ออะไรครับ
ว่าหนู B underscore B แล้วก็ build แปดเก้าค่ะ
อ่าแล้วแล้วหนูเล่นแพลตฟอร์มอื่นไหมครับ
ค่ะ
TikTok อะไรอย่างงี้ต่างๆ
เฟซก็ build แล้วก็นันทานิดาค่ะ
อ่า
TikTok เล่นไหม
แล้วก็ TikTok ก็เป็น B build แล้วก็แปดเก้าเหมือนกันค่ะ
โอเค
อ่าโอเค
ไปตามได้คือทักไปได้ทุกช่องทางแหละอืม
direct ไป อ่า โอเคยอดเยี่ยมครบถ้วนเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณร้านนะครับชื่อ
ฮาฮาริโอคาเฟ่ครับอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบสามครับ
ครับผมอาหารอร่อยกาแฟอร่อยมาก
แองกูด้วย
แล้วก็ไปฝากด้วยเผื่อสายเดินสายประกวดตาม
อ่าได้ใส่
เออ
เออเออ
ประกวดสปอนเซอร์เข้าได้นะคะแบบทุกอย่างเลยจะทำหน้าทำนมผ่ากีมาได้หมดเลยค่ะหนูพร้อมรีวิวให้
อืม เดี๋ยวแป๊บมึงมึงทำไปแล้วมึงจะทำอีกเหรอนมอ่ะ
ก็ก็แก้ได้ไงพี่โอก็อยากแก้แบบดูแบบน่ารักขึ้น
อ๋อแล้วก็จะมีมีผากีมีผากี
ไม่ต้องแก้นี่สวยแล้ว
ผ่ากี
เหลือผากียังได้อยู่ยังรีวิวได้
หรือผ่ากีเข้าได้นะคะแบบเป็นสปอนเซอร์ประกวดมิสทิฟฟานี่ปีที่พวกหนูอยากลงอยากเดินตามฝัน
อ่า โอเค โอเค
จีบหนูหน่อยหนูอายนะแต่
เออเออ
โย เสียงเป็นเสียง
เส้นเส้นเสียงสั่นอะไรเงี้ยเมื่อกี้
เออ